สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำแป้งขนมเปี๊ยะนะคะ วันนี้เราจะมาแบ่งปันสูตรนะคะ และเคล็ดลับนะคะเพื่อนๆที่จะทำให้ขนมเปี๊ยะนะคะ วิธีการห่อวิธีการปั้นให้ง่ายนะคะ เพื่อนวันนี้เราจะนำเคล็ดลับมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ วัตถุดิบก็มีเท่านี้เองนะคะ ไม่เยอะนะคะ น้ำตาลทรายแดง งาดำนี่คือเราเอาไว้แต่งหน้านะคะ เพื่อนจะใช้เป็นไข่ทาก็ได้แต่ตัวส่วนตัวเราไม่ชอบทานแบบว่ามีไข่ทานะคะ เราก็จะใช้เป็นงาดำนะคะ เพื่อนแล้วก็จะเป็น เอ่อสีผสมอาหารนะคะ วันนี้นะคะ เราจะใช้เป็นตัวสีเหลือง เพราะว่าไส้ของเรานั้นเป็นเอ่อ อินทผลัมนะคะเพื่อน แต่วันนี้เราไม่ได้เอ่อ แบ่งปันสูตรไส้นะคะเอ่อขออนุญาตเป็นคลิปต่อไปนะคะเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกินนะคะเพื่อน แล้วก็วันนี้เราจะมาแบ่งปันสูตรในส่วนของไส้นะคะ โอเคนะคะเพื่อน เรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เพื่อนตอนนี้เรามามาเริ่มเอ่อทำแป้งชั้นนอกก่อนนะคะ เพื่อนเราจะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่คือเป็นไข่นะคะ เราจะใส่หนึ่งลูกเลยนะคะเพื่อน แล้วก็ ของเหลวนะคะ เราจะใส่ลงไปก่อนเลยนะคะเพื่อน ใส่รวมลงไปกันก่อนเลย แล้วก็ จะค่อยใส่แป้งทีหลังนะคะเพื่อน เราจะใส่น้ำมันนะคะลงไป ตามด้วยน้ำนะคะเพื่อน น้ำสะอาด แล้วก็แป้งนะคะ อ่าขออภัยค่ะ ใส่น้ำตาลก่อนค่ะเพื่อน ลืมใส่น้ำตาลนะคะ จากนั้นเราจะผสมส่วนผสมให้เข้ากันก่อนเลยนะคะเพื่อน คนให้น้ำตาลละลายก่อนเลยนะคะ ตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ เพื่อนเราก็จะใส่แป้งลงไปเลยนะคะ แล้วจากนั้นใช้มือนะคะเพื่อน ส่วนตัวเรานะคะเพื่อนใช้มือค่ะ ใช้มือนวดแป้งนะคะ เพื่อนๆจะได้แป้งที่เนียนสวยกว่าใช้เครื่อง ส่วนตัวเรานะคะเพื่อน แล้วไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อเครื่องด้วยค่ะเพื่อน เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ เพื่อนๆนี่นะคะ เราก็จะนวดจนเนียนแบบนี้เลยนะคะ เพื่อนเนียนเลยนะคะ เนี่ยแล้วเขาก็จะไม่มีติดเอ่อกะละมังเลยนะคะ เพื่อนจะเป็นตัวเดียวกันแบบนี้แล้วเนียนนุ่มนะคะ เพื่อนมีความนุ่มเหนียวกำลังดีเลยนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาเพื่อนๆทำแล้วทำไมมันเหลวนะคะ เพื่อนๆก็ใส่เอ่อแป้งลงไปนะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไป ถ้าถ้าส่วนผสมผสมใส่แล้วเหลวเกินไป ก็ผสมแป้งลงไปเพิ่มนะคะ เพื่อน ถ้าแห้งเกินนะคะ เพื่อนก็ใส่สามารถใส่น้ำมันได้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ เราก็จะนวดจนเนียนแบบนี้เลยนะคะ เพื่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาทำไส้ตัวในกันเลยค่ะ แป้งตัวในนะคะ อ่ะ อันนี้เราก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะซีลพลาสติกไว้นะคะ เพื่อน เราก็จะซีลพลาสติกไว้ก่อน อันนี้เราเป็นแป้งชั้นในแล้วนะคะ เพื่อน เราใส่ แป้งสาลีแล้วก็น้ำมันลงไปนะคะ นี่ตอนนี้เราก็กำลังจะนวดแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งเหลวเกินไปนะคะ เพื่อนเราเราก็ใส่ แป้งเพิ่มนะคะ แต่ถ้าพอดีอ่าถ้ายังไม่พอดีอีก ถ้าเกิดว่าแห้งเกินไป เราก็สามารถใส่น้ำมันเพิ่มได้นะคะ เพื่อน แป้งชั้นแป้งชั้นในไม่ยากค่ะ เพื่อนแค่ แป้งแล้วก็น้ำมันนะคะ ผสมกันแล้วก็ขยำขยำแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ เพื่อนๆอันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ คือเราต้องใส่น้ำมันเพิ่มนะคะ เพราะว่ายังเป็นผงไม่จับตัวกันใช่ไหมคะ เราก็จะใส่น้ำมันเพิ่มลงไปอีกนิดนึง เนี่ยค่ะ วิธีการแก้นะคะ เพื่อนไม่ต้องกลัวถ้าทำแป้งขนมเปี๊ยะแล้วทำไมมันไม่ลงตัวนะคะ เพื่อนสูตรแต่ละสูตร เราไม่ต้องไปนอนสูตร เดียวค่ะ เพื่อนคือเราต้อง เอ่อดัดแปลงเนาะเนี่ยเราก็ดัดแปลงมานะคะ คือ เหลวไปเราก็ใส่น้ำมัน เอ้ยใส่แป้งเพิ่มนะคะ ขออภัยถ้า เอ่อแห้งไปเราก็ใส่น้ำมันเพิ่มลงไปนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของเราเรายืนพื้นที่ไข่หนึ่งลูกนะคะ เพื่อนตัวแป้งชั้นนอกนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ จะได้ไม่ต้องเอ่อ ขยักไข่ไว้ทำอย่างอื่นนะคะ เพื่อนคือยืนพื้นด้วยไข่หนึ่งลูกไปเลยเนาะของเราเนาะ โอเคนะคะ แล้วแป้งก็นุ่มด้วยค่ะ เพื่อนใส่ไข่ลูกหนึ่งแป้งก็นุ่มกรอบอร่อยกำลังดีโอเคนะคะ นี่อันนี้แป้งชั้นในนะคะ ก็เนี่ยค่ะ เวลาเขาได้ที่เขาก็เวลาเราปั้นอย่างเงี้ยเขาก็จะเริ่มเกาะเป็นตัวเกาะตัวกันนะคะ เพื่อนก็เริ่มจะได้ที่แล้วนะคะโอเคนะคะ เดี๋ยวเราก็ จะเอาซีลพลาสติกนะคะ เพื่อน เอาซีลพลาสติกแล้วก็ อ่าเดี๋ยวเราขอใส่น้ำมันอีกนิดนึง เอาซีลพลาสติกนะคะเพื่อนแล้วก็ พักแป้งไว้ทั้งสองตัวนี้นะคะหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ เพื่อนตอนนี้ตัวแป้งชั้นในของเราก็จะเนียนแบบนี้แล้วนะคะ คือ นวดไปจนกว่าจะไม่มีอะไรติดกะละมังเลยนะคะเพื่อนในภาชนะเลยนะคะแล้วก็จะไม่ติดมือนะคะจะเนียนแบบนี้นะคะตัวแป้งชั้นในนะคะโอเคนะคะเราก็จะซีลพลาสติกไว้ก่อนนะคะเพื่อนแล้วพักแป้งไว้นะคะทั้งชั้นนอกชั้นในนะคะ เอ่อก็หนึ่งชั่วโมงนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะเพื่อนค่อยกลับมาปั้นกันนะคะ เพื่อนๆตอนนี้เรากลับมาแล้วนะคะหลังจากพักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะตัวนี้จะเป็นแป้งชั้นนอกนะคะเราก็จะมา เอ่อนวดแล้วก็ใส่สีนะคะเพื่อนเราจะผสมสีนะคะ ตัวนี้เป็นสีผสมอาหารนะคะเพื่อนเป็นตัวสีเหลืองนะคะเราก็จะหยอดลงไป ของเราใส่ตอนนี้นะเราไม่รู้นะเราเราทำแบบนี้นะคะเพื่อนแล้วสีจะขึ้นสวยมันคือเทคนิคของเรานะ เพื่อนๆลองเอาไปทำใช้กันดูนะคะ ใครจะใส่สีเข้มมากน้อยก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เราจะหยดไปแค่สองสามหยดนะคะเพื่อนแล้วก็ทำการนวด เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันนะคะ ก็จะได้สีเหลืองประมาณนี้นะคะเพื่อนเป็นสีริ้ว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 สวยดีนะคะเนี่ยเดี๋ยวพออบแล้วนะคะอันนี้คือเทคนิคของเรานะเราก็นำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพราะเราไม่หวงหรอกเราก็จะซีลไว้ก่อนเลยนะคะ ซีลพลาสติกห่อไว้เพราะเขาจะตัวแป้งเขาจะเดี๋ยวเขาจะแห้งนะคะเพื่อ เพื่อความนุ่มนะคะเพื่อนแล้วเราเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่ง แป้งชั้นในก่อนเลยนะคะเพื่อนแป้งชั้นในหกก้อนนะคะ เราจะแบ่งเป็นหกก้อนนะคะเพื่อน แบ่งไปเลยค่ะตาม เนี่ยเนื้อแป้งนะคะเพื่อนถ้าใครเอ่อแป้งที่ได้ที่แล้วอะค่ะเขาจะเป็นเนียนแบบนี้นะคะเพื่อน เขาจะเนียนแบบนี้ เขาจะไม่ไม่ติดมือเลยนะคะเวลาเรานวดอย่างนี้นะคะ เราก็จะแบ่งให้ได้หกก้อน ปั้นได้หกก้อนแบบนี้แล้วนะคะเพื่อน ตอนนี้เราก็จะมาปั้นตัวแป้งชั้นนอกนะคะ ก้อนเช่นกันนะคะเพื่อน เราไม่ต้องไปชั่งหรอกค่ะเพื่อนแบ่งเอาเลยเนาะ เอาแบบง่ายๆแบ่งเอาหกก้อน ปั้นเอา กะเอาให้ได้หกก้อนเนี่ยค่ะเพื่อนๆขนาดให้ได้พอๆกันเนาะ กลับมากันแล้วนะคะเพื่อนๆอันนี้ถาดเราก็เอ่อใส่กระดาษไขแล้วก็ รองถาดไว้รอเลยนะคะเพื่อน เพื่อนๆตอนนี้ขนมของเราก็อบเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะเพื่อนก็หน้าตาเป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยนะคะ ตอนนี้ก็ยังร้อนๆอยู่เลยค่ะเพื่อนนี่นะคะ ก็จะออกมาเป็นชั้นๆสวยๆแบบนี้นะคะเพื่อนขี้เหร่บ้างสวยมั่งก็ไม่เป็นไรนะคะทำทานเองหรือว่าใครจะเอาไปทำขายก็ได้นะคะ เพื่อนหัดทำบ่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองนะคะ เราก็ไม่เก่งหรอกแต่พอดีเราทำทานกันในครอบครัวเนาะแล้วก็ มีเพื่อนๆถามหา สูตรแป้งนะเราวันนี้เราก็เลยนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะโอเคนะคะเพื่อนๆคลิปนี้เราก็จะลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของ เอตัน Channel ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ